กระตุกหนวดเสือ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการกระตุกหนวดเสือนะฮะวันนี้เราสองคนก็มาอยู่เหมือนเดิมที่สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปีนะครับ พอ ครับผมซีต้าครับ
งบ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 
ช่างเหอะปล่อยเลย
เอ้ยเดี๋ยวเพิ่งงอนนี่โอ้ผมมีผู้ครับ
วันนี้เราสองคนนะฮะมาอยู่ณสนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปีแห่งนี้ เพราะว่าวันนี้นะฮะมีเกมการแข่งขันนะครับ
ครับ
ระหว่าง
เชียงใหม่ เอฟซี ของเรานะครับ
เอฟซี นะฮะพยัคฆ์ล้านนาของเรานะฮะเปิดบ้านรับการมาเยือนของศรีราชาบ้านบึงครับ
ศรีราชานี่เขาเป็นไง
ตอนนี้ศรีราชานะครับ คะแนนค่อนข้างน้อยอยู่อันดับสุดท้ายนะฮะใน
อ่า คล้ายเลยเหรอ
ตารางของเรา
เอานี่ก็เคี้ยวหมูนี่
วันนี้อย่าเรียกเคี้ยวหมูนะครับ เรียกเนื้อบด
ทำไม งี้เข้าไปนี่อูดอูดเลยดิอูดอูดอูดที่ได้เลยดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวแฟนคลับศรีราชามาที่โดนเลยนะครับก็วันนี้นะครับเป็นแมตช์สำคัญนะฮะและผมเชื่อว่านะฮะต้องเก็บชัยให้ได้
เออ ครับ ได้อยู่แล้วนะรู้สึกว่าวันนี้ได้อยู่แล้ว
นะ เพราะว่าตอนนี้นะฮะเชียงใหม่เอฟซี
เออ
นะครับอยู่ที่อันดับที่ห้าฮะมี สี่สิบหก คะแนนครับ ซึ่ง
โอ้โห
ถ้าเกิดเราชนะนะฮะจะขึ้นไปเป็นอันดับที่สี่
ครับ อืม
นะฮะก็ต้องบอกว่า
แซงแซงอ่างทองป่ะแซงอ่างทองครับ
ถูกต้อง นะฮะซึ่งวันนี้นะฮะก็อันดับที่สองอย่างราชนาวีก็มีคิวเตะเหมือนกัน
ครับ
นะฮะตอนนี้เนี่ยเราต้องลุ้นเลยว่าให้อันดับต้นๆบนๆเนี่ยเขาบอกว่าเก็บคะแนนได้น้อย
อืม เขาเริ่มสะดุดแล้วนะข้างบนอ่ะ
ใช่ ใช่ฮะด้านบนเริ่มสะดุดกันแล้วนะฮะวันนี้เป็นแมตช์สำคัญมากๆนะครับอีกหนึ่งแมตช์แต่วันนี้เรื่องของฝนฟ้านะฮะที่ตกลงมาช่วงของตอนเย็นๆนะครับจะส่งผลอย่างไรนะฮะวันนี้เกมจะสนุกแค่ไหนเดี๋ยวไปติดตามได้ในสนามครับ
อ่า ใช่ครับ อืม อืม ฝนตกส่งผลกับซีต้าไหม
ไม่ไม่ส่ง
ไม่ส่งเหรอ
ไม่ส่งนะไม่ส่งนะเอาละฮะคุณผู้ชมครับตอนนี้เรามาถึงนะฮะประธานของเชียงใหม่
ไม่ส่งเหรอ
เอฟ ซี กัน
ครับ
นะครับนะฮะพอเล็งอีทของเรานะฮะเดี๋ยวมาถามกันก่อนว่า
เดี๋ยวสวัสดีพ่อเลี้ยงก่อน
อ่า
สวัสดีสวัสดีครับ
สวัสดีครับเกือบลืมเลยนะครับก็
ครับ
วันนี้นะครับหลังจากที่ผ่านเอเชียนเกมมาแล้วนะครับวันนี้เชียงใหม่เจอกับศรีราชาบ้านบึงซึ่งศรีราชาบ้านบึงอันดับสุดท้ายในตาราง
ครับ
แล้ววันนี้ต้องเก็บชัยพ่อเลี้ยงมีความคิดเห็นยังไงบ้างในเกมนี้ครับ
ก็โดยมารยาทนะครับก็ ก็เห็นใจเหมือนกันนะครับสำหรับ ศรีราชาแต่เกมเขานี่เราเราทราบอยู่แล้วนะเขาจะ
ครับ
ลงไปเล่นดีสองนะฮะเพื่อที่จะ ฝึกเด็กขึ้นมาเพื่อจะส่งให้กับ พัทยานะฮะ ก็ ก็ถือว่าวันนี้ก็เล่นแบบมิตรภาพนะฮะก็คงคง คงไม่มีอะไรมากครับ
ครับ เอ่อหลังจากมีเกมอุ่นเครื่องมาหลายๆเกมนะฮะแล้วมาถึงวันนี้เนี่ยฮะหลังจากที่จบช่วงพักเบรกเอเชียนเกมมาแล้วเนี่ยครับพ่อเลี้ยงเอ่อทีมของของเราเนี่ยทีมเชียงใหม่ เอฟ ซี เนี่ย ถือว่ามีความพร้อมแค่ไหนนะฮะ
ก็ ผมคิดว่าก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ฮะร้อยเปอร์เซ็นต์นักฟุตบอลก็พร้อม นะครับ
คือ ฮะ แบบวันนี้ก็คือเราเต็มพร้อมเต็มที่
อืม
เอ่อลุ้นถึงชนะแล้วก็พูดถึงตั๋วที่จะไปโตโยต้าพรีเมียร์ลีกด้วย
อืม
ใช่ไหมฮะ อ่างั้นขอพ่อเลี้ยงพูดอะไรกับแฟนๆหน่อยฮะ แฟนๆเชียงใหม่ เอฟ ซี
ก็อยากจะบอกนะครับว่าทุกวันเนี่ยมาถึง ช่วงนี้ได้นะครับก็ ก็บอกตรงๆนะครับก็เราได้สื่อมวลชน ช่วยนะครับกระจายข่าว เราได้แฟนคลับมาช่วยให้กำลังใจ ในการเชียร์
ครับ
ท่านทุกคนจะเห็นนะครับว่าเล่นในบ้านเนี่ย เราไม่เคยแพ้ใครเลย
ครับ
ตลอดสี่ปีมาเนี่ยนะครับมาแพ้อยู่ ครั้งเดียวก็คือแพ้บางกอก
ครับ
แต่ตอนนั้นก็ต้องยอมนะฮะเพราะว่าเรา ขาดทั้งมาซูก้า ขาดทั้งไอ้มาโบนะฮะตอนนั้นขาดทั้งคู่เลยไม่มีกองหน้าเลย วันนั้นก็เลยแพ้ไปรู้สึกจะสองศูนย์แล้วเลยเนี่ยนะ แต่ว่าหลังนั้นก็ก็ดีขึ้นนะครับก็ดีขึ้น ก็ยังไงก็ตาม เราจะทำให้คนเชียงใหม่เนี่ยนะมีความภาคภูมิใจ
ครับ
ว่าเราร่วมกันทำมานะครับขึ้นไปอยู่ลีกสูงสุดนะครับของฟุตบอล อาชีพของประเทศไทยก็คือไทยลีกเราจะพยายามทำให้ได้นะครับ
แต่เราก็สู้ไปด้วยกันครับท่านผู้ชม
ครับนะฮะวันนี้นะฮะศรีราชาบ้านบึงกับเชียงใหม่ เอฟ ซี เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามนะฮะก่อนนี้ก็ต้องขอบคุณพ่อเลี้ยงกันก่อน
ครับผม
นะฮะยังไงขอบคุณพ่อเลี้ยงด้วยนะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ เอาละฮะคุณผู้ชมครับตอนนี้เรามาถึงแฟนคลับนะฮะของพยัคฆ์ล้านนานะครับทั้ง
เราเจอพนักพยักน้อย
พยัคฆ์น้อยนะครับพยัคฆ์น้อยมาเป็นคู่เลย
พยักน้อยฮะ มาเป็นคู่ด้วย
นะครับอิจฉูจริงๆ
อิจฉาครับ
นะฮะวันนี้นะฮะเดี๋ยวถามก่อนนะครับวันนี้เชียงใหม่เจอกับศรีราชาบ้านบึง
ครับ อืม
มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับเกมนี้นะฮะก่อนอื่นถามก่อนชื่ออะไรครับ
อืม
ชื่อออยค่ะ
ออยนะออยมา
ออย
อาร์มครับ
ออยกับอ้าวเป็นพี่น้องกัน
เป็นพี่น้องกันเหรอ
เออเป็นพี่น้องกัน
ไม่ใช่นะครับผม <laughs> ในกระเป๋าตังค์มีรูปเขาอยู่
จับมือเริ่ม ครับเริ่มจับมือกันละ
<laughs> เนื่องจากเพื่อน
ครับครับ
ออยอาร์มครับวันนี้เนี่ยเชียงใหม่ของเราเจอกับศรีราชาบ้านบึงคิดว่าวันนี้เนี่ยสกอร์เท่าไหร่ดี
อ่า
สามศูนย์แล้ว
เออ
สามศูนย์
นี่
คิดว่าเชียงใหม่ชนะ
<laughs> น้อยไปเปล่า
ครับ
เพราะว่า
อาร์มฟันฉับมาแล้วสามศูนย์
ฟันธงฮะนะฮะตอนนี้ตารางการแข่งขันแบบว่าศรีราชาบ้านบึงอันดับสุดท้าย
สามศูนย์ไปเลย ครับ
ครับ
คิดว่าวันนี้ง่ายไหม
คิดว่าอาจจะไม่ง่ายอย่างที่คิดก็ได้ครับแต่คิดว่า
เอ
เออ
ชนะ
อ
แต่คิดว่าชนะแน่นอน
แน่นอน ครับผม
คืออาจจะง่ายแต่เราไม่ประมาทดีกว่าอ่า
แต่วันนี้ไม่ง่าย เออวันนี้ฝนตกฝนตกด้วยสนามมีผลนะครับ
อ่า
ครับ
ยังไงเดี๋ยวไปดูบอลให้สนุกนะครับ
ครับผม
ครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
กินเลยไหมยังไปหาอะไรกินไหม
<laughs> ไม่ต้องครับผมเข้ามาเป็นคู่ครับผม เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะฮะดูเวลาแล้ว นะครับเกมการแข่งขันจะเริ่มขึ้นในอีกไม่เกิน สิบห้า นาทีครับ งานนี้เราเอาใจช่วยเต็มที่นะครับเกมนี้จะสนุกสนานขนาดไหนนะฮะเดี๋ยวเราสองคนนะฮะจะกลับมารายงาน
อืม ครับ ครับ
ให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันด้วยนะครับยังไงเดี๋ยวตอนนี้ไปเจอกันในสนามเลยครับ
ครับ เดี๋ยวไปก่อนเลยนะเดี๋ยวไปซื้ออะไรกินก่อน
<laughs>
If I had to live my life without you near me, the days would all be empty. The nights would seem so long. I'll be there for you if you should need me. You don't have to change a thing. I love you just the way you are. Our dreams are young and we both know they'll take us where we want to go. Hold me now, touch me now. I don't want to live without you. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. The world may change my whole life through, but nothing's gonna change my love for you.
นี่นี่นี่ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราดักสัมภาษณ์
ครับ
ใครเดินมาแถวนี้นะ เป็นเหยื่อเราเราจะสัมภาษณ์เขา
คือเดี๋ยวเดี๋ยวฮะเราสัมภาษณ์หรือดักจับครับผม
เราจะใช้ feel ให้แบบเฮ้ยเซอร์ไพรส์เขาไงให้เขาตกใจเฮ้ยทำอะไรไม่ทันตั้งตัวเลย
อ๋อ อ๋อ
เอออะไรไหมอะไรไหม มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้ว
มานะครับ
มาแล้วมาแล้วครับ
เป็นฝรั่งด้วยครับ
มาแล้วครับฝรั่งเหรอ ฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหลโอเค
ฮัลโหล No, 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 I cannot. โอ้ย
เขาบอกว่าเขาจะไปเข้าห้องน้ำ
ฮะ เขาบอกว่าถ้าเกิดใช้แคนนอนแล้วค่อยมานั่น
เอ้ยเอาแล้วไม่ใช่แคนนอนเหรอ
แคนนอนแคนนอน
อ๋อแคนนอน
เออแคนนอน
อ๋อไม่เขาเขารีบแบกกันเตะได้ไง
ไม่กำลังเตะ
หาทักคนนึงต้องหาทักคนหนึ่งโอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไงคุณพี่คนนี้คุณพี่คนนี้
นี่ไงมาเป็นกลุ่มเลย
นี่ไงพี่ครับพี่ครับสวัสดีครับแป๊บนึงพี่นี่นี่ได้ได้ได้แล้ว
พี่ครับพี่ครับไปเพิ่งครับผม ว่าแล้ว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 เดี๋ยวครับผม
ได้ได้ได้แล้ว เราได้ปลามาตัวหนึ่งนะฮะ
อ่านะครับ อ่าเดี๋ยวถามก่อนเลยพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อไอครับ
พี่ไอซ์นะครับ พี่ไอซ์วันนี้ศรีราชาบ้านบึง
ครับ
มาเยือนถิ่นเรา
อืม
อันดับสุดท้ายด้วย
ครับ
เชียงใหม่ให้สกอร์หน่อยพี่
โอ้ยเอาไปเลยสามเม็ด
สามเมตรเลยเหรอ
สามเม็ดสามเม็ดเลยครับ
อ่า
อ้าวผมต้องบอกฮะ
ใครชนะดีพี่วันนี้
ต้องเป็นเราอยู่แล้วครับ
เราแล้วนะ
ต้องไปเราแต่วันนี้ฝนตกนะ
มีผลไหมมีผลไหม
อ่า ไม่มีผลนะเพราะว่ามาซูก้าเล่นฟรีคิกก็ดีอยู่แล้ว
เอาเป็นแฟนบอลในกังวลนะเรื่องฟ้าฝนมันตกสนามเปียกเลยไม่นะ
ไม่ครับ เราปรับเราปรับได้ดีอยู่แล้ว
อ่ะพูดถึงนักฟุตบอลหน่อยพี่ให้กำลังใจเขาหน่อย
อ่าพวกเราเชลซีก็อยากขึ้นไทยพรีเมียร์ลีกนะครับ
ครับ
วันนี้ก็ขอสามแต้มแล้วกัน
สามแต้มโอเคสู้ๆ
เย้
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราสองคนอยู่ในสนามกันแล้วนะฮะและตอนนี้
ตอนนี้นักฟุตบอล
นักฟุตบอลก็ลงสนาม
ทั้งสองทีมขึ้นสู่ยอดเสาแล้วนะครับผู้ชม ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะปีนขึ้นไม่ได้
ไม่ใช่ นะตอนนี้นักฟุตบอลนะครับ ก็ลงสนามเรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะฮะอยู่ในขั้นตอนการจับไม้จับมือกัน
จับไม้จับมือเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเราต้องนี่
นะฮะ
อ่าอ่า ความเคารพครับ แหม่
ครับ
ทำความเคารพทีไรรู้สึกว่าฮึกเหิมทุกทีเลย เฮ้ยอยากเป็นนักกีฬาแบบทีมชาติบ้างอ่ะตอนนี้
แนะนำ
ทำอะไร
ยกน้ำหนัก
ยกน้ำหนัก
อ่า
ไม่ได้ต้องของน้ำหนัก
<laughs> กระดูกไม่ดี
เคยจะไปสมัครวิ่งร้อยเมตร
ทำไมฮะ
เอ่อเขาไม่ให้ กลัวสนามพัง
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะฮะเราไปติดตามเกมการแข่งขันกันดีกว่านะครับเดี๋ยวทุก
ครับ
สิบห้านาที สามสิบ นะฮะเราก็จะกลับมารายงานให้คุณผู้ชมได้ติดตามกัน
ผลการแข่งขันเป็นยังไงเนี่ยคือเราตามติดตลอด
แน่นอนวันนี้มีการแบบพนงพนันไหม
อืม วันนี้จะไปห้องน้ำอีกไหมเนี่ย ไม่ไปแล้วนะ
<laughs>
โอ้โหซีต้าซีต้าเห็นไหม
ของแรงนะ
ซีต้าเห็นไหมกี่นาทีเองห้านาทีเองนะ
ห้านาทีนี่เชียงใหม่ของเรานะฮะออกนำไปแล้วครับ
เอ อ
หนึ่งศูนย์
จากเบอร์สามสิบหก โอ้โห
โอ้โห
ยี่สิบนาทีเท่านั้นซีต้า
โอ้โห
โอ้โหอะไรตอนนี้
โอ้โห
ตามประตูนำอีกแล้ว
โอ้โห
ไปพอแล้ว สองประตูต่อศูนย์แล้วท่านผู้ชม
โอ้โหตอนนี้เชียงใหม่เนี่ยคือคึกคักเหลือเกิน
คือปลุกมาตอนนี้คือไม่ใช่น่ากลัวอย่างเดียวเป็นประตูด้วยนะ
คือตอนนี้นะครับบอกตรง
เออ
เกมก็ได้ครอง
งั้น
นะฮะเกมได้ครองยิงประตูได้
ครับ อืม
นะฮะถ้าเกิดครองบอลเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นของเชียงใหม่ทั้งนั้น
ใช่แล้ววันนี้ฟ้าฝนไม่ไม่ได้เป็นปัญหากับเกี่ยวกับของแฟนบอลเลยนะฮะ
วันนี้นี่
ทยอยมานี่เยอะมากนะ
เหมือนกับโดนปลุกของออกมานะ
ได้
แล้วปล่อยของแบบสุดๆเลยแต่ละคน
เราไม่รบกวนท่านผู้ชมดีกว่าปล่อยท่านผู้ชมดูต่อ
ไปสนุกกันต่อฮะตอนนี้ สองศูนย์ แล้วครับ
โดนแน่
โดนแน่ โดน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 แน่
เฮ้ยไม่ยิงกันที
ยิงสักทีครับ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้เมื่อกี้โอลิเวล่าฮะได้จังหวะลากเลยเข้ามาในจุดโทษนะฮะ ตอนนี้ลุ้นมาชูก้าก่อนครับ เรียบ เท่าไหร่แล้วซีต้า
สามศูนย์ครับผม
เพียงแค่เวลาครึ่งชั่วโมงท่านผู้ชมครับ
เป๊ะเป๊ะฮะ
เมื่อกี้เป็นจังหวะที่โอลิเวล่าเนี่ยเลื้อยเข้ามาในจุดโทษ
ครับผม ฮะ
โดนสกัดขา
ครับ
เหมือนเอามาหน้าขามาตีนะแค่อย่างนี้
โอ้ย
ล้มไปแล้วเป็นมาชูก้าสังหารไม่เหลือ
โอ้ หล่อวันนี้บอกได้คำเดียวเลยว่าหล่อมาก
โอ้ยเราเจอกันบ่อยมากเลยนะ
<laughs> วันนี้เราเจอกันบ่อยฮะ
ยิง ยิงทุกสิบนาทีเลยนะทีต้า
โอ้โหวันนี้สามศูนย์ผมว่าคงต้องมีประตูที่สี่แล้วล่ะ
อ่ะ อีกสิบห้านาทีโอ้วันนี้กองเชียร์ได้เสียงแอบเสียงแห้งกันแน่นอน
อีกสิบ เจ็บคอแน่นอนฮะไปลุยกันต่อเลยครับตอนนี้
ลุยต่อฮะเอาสักห้าศูนย์วันนี้ วันนี้เป็นไงฮะทั้งสกอร์ของเราทั้งสกอร์ของทีมคู่แข่ง
ครับ
เราเป็นครอบครัวเดียวกันที่โตมากับ น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์ ใหม่ขนาดพกพา
เอาละฮะคุณผู้ชมครับตอนนี้นะฮะกลับมานะฮะสู่ ครึ่งเวลาแรกนะฮะที่จบไปแล้ว
ภูมิใจมากๆโอ้โหวันนี้ฟอร์มโหดวันนี้แบบ
ทำไมฮะ
ถ้าดูในทีวีซีต้า
เออ
ต้องบอกว่าต้องถามว่าสมพรยศเนี่ยใส่เสื้อสีอะไรดีกว่า
<laughs> คือไม่เห็นแกเลย
อยู่ไหนดีกว่าถ้าอยู่ในทีวีอ่ะไม่เห็นเลยจริงจริง
ตอนนี้นะครับหมดเวลาครึ่งแรกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เชียงใหม่นะฮะออกนำนะฮะศรีราชานะฮะไปสามศูนย์
ใช่ครับ สามประตูต่อศูนย์ เอางี้ เรายังดูได้สนุกขนาดนี้
ครับ
เราไปถามแฟนๆกันดีกว่านะ
อ่า
เออป่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้มาถึงอีก หนึ่งช่วงนะครับที่เราอยากจะถามความคิดเห็นของแฟนบอลเชียงใหม่ เอฟ ซี กันบ้างครับวันนี้รู้สึกว่าเกมการแข่งขันจะสบายๆครับแล้วก็ดูมุมมองของเขาดีกว่าว่าวันนี้เนี่ยประตูจะเพิ่มอีกหรือเปล่า สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับผม
ชื่ออีฟค่ะ
ชื่ออีบะครับอีฟมาดูกับใครฮะ
เพื่อนค่ะ
อ๋อเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวครับคนนี้เพื่อนนะฮะ
จำเป็นต้องเป็น
เดี๋ยว
อะไร
ไอ้กินของเขาทำไมเนี่ย
คือเขาไม่ว่าอะไรอ่ะ
เอออีฟมาเพื่อนครับวันนี้ตอนนี้เชียงใหม่ของเราออกนำไปสามศูนย์แล้วนะครับคิดว่าเกมครึ่งหลังเป็นไงบ้างครับผม
สักห้าค่ะ
สักห้าศูนย์เนาะ
ค่ะห้าศูนย์
นะครับแล้วเพื่อนที่มาข้างๆครับผม
นี่เพื่อนกันเหรอ
เออเพื่อนเขาเป็นเพื่อนกัน
อายุเท่ากันไหมครับ
เท่ากัน
เท่ากันเหรอ
จ้ะ
หน้าไปไวนะครับผม
พี่แพ้แพ้น้ำน้ำอะไรอย่างงี้ป่ะฮะกิน
รีด
ที่บ้านใช้คอลีหรือเปล่าฮะ
น้ำไม่สะอาดหรือเปล่า
พอดีเรียนบริหารรีด
อ่ะอ่ะให้เขาไปของสกอร์หน่อย
อ่า
อ่า
ไม่ถามชื่อเขาหน่อยอ่ะ
อ่ะพี่ชื่ออะไรครับ
พี่ชื่อ
เควินเควินครับ
เควินนะครับผม
แควิน
ครับผม
เควินครับ what do you think about this game อ่ะ
เอ่ออะไรวะ
พี่เควินคิดว่าสกอร์เท่าไหร่ครับพี่
เอาคิด คิดไม่ทันเลยโยนไวเลย ห้าหนึ่งครับห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่งทำไมต้องให้เขาหนึ่งลูกอะฮะ
ให้กำลัง ให้กำลังใจเขาเดินทางมาไกลจากศรีราชาครับ
สามศูนย์ห้าหนึ่งเดี๋ยวเราไปถามคนอื่นกันต่อดีกว่านะครับ
ผม
สกอร์เท่าไหร่ดีครึ่งหลังน่าจะบวก
ผมว่าครึ่งหลังยังต่ำอีกสักสองครับ
อีกสักสองนะ
ครับผม
วันนี้เกมเราดูเหนือกว่าเยอะ
ใช่
ครับผม
ใช่นะฮะ
อย่างที่บอกไม่เห็นสมพรยศเลยอะถ้าในทีวีอะ
นะครับยังไงขอบคุณพี่หมีด้วยนะครับพี่
ครับผมขอบคุณมากครับ
ผมครับผมครับผม
ขอบคุณครับวันนี้พี่เอคิดว่าครึ่งหลังเนี่ยไหนๆครึ่งแรกแล้วเรานำแล้วสามศูนย์
ครับ
ครึ่งหลัง น่าจะบวกอีกสักกี่ลูกอะพี่
อ่าน่าจะห้าครับ
น่าจะห้านะ
ครับห้าศูนย์ครับ
ฮะเกมนี้ยังไงก็ชนะอยู่ดี
แน่นอนครับ
นะครับห้าศูนย์
ชื่อฟุกครับ
พี่ฟุกพี่ฟุกตอนนี้พี่ฟุกเชียงใหม่เรานำแล้วศรีราชาผมว่าวันนี้ชนะแน่นอน
ครับ ครับ แน่นอนอยู่แล้วครับ
อ่าสามศูนย์แต่ครึ่งหลังเนี่ยกำลังจะเริ่มขึ้นพี่ฟุกคิดว่าสกอร์เนี่ยเท่าไหร่ดี
ผมคุยกับทีมของผมไปแล้วว่าประมาณหกลูก
หกลูก
ทีม
ครับผม
หกทีมอะไรฮะทีมอะไรฮะ
อ่านะครับ ที่นั่งอยู่ตรงนู้นครับ
อ่าทีม
เป็นเป็น
พี่ชาย เป็นแก๊งเดียวกัน
ทีมเขาอ่ะ
เป็นกลุ่มที่มาด้วยกันตลอดอ๋อมีมีชื่อกลุ่มไหมพี่
อ่าถูกต้อง
ไม่มีครับ
ไม่มีนะ
ครับ
กลุ่มว้าย
เออกลุ่มบ
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจบเกมเราไปหากลุ่มเขาเลยนะเออหากลุ่มเลยนะ
ประมาณนั้นนะครับพี่ฟุกคิดว่าหกศูนย์
อ่ะ อ่ะ
แน่นอน
ครึ่งโหลคือไม่ไว้หน้าเขาเลยเหรอ
ก็เขาอะไรนะเขาขึ้นชื่อเรื่องการแจกแต้มอยู่แล้วนี่ครับ
โอ้โห
ใช่ไหมครับ
นะครับ
โหดจริงโหดจริง
ศรีราชากันได้สามแต้มเองนะ
โหดจริงอะพี่เขานะพี่เขานะ
ท้ายตาราง นะครับยังไงนะเดี๋ยวเราไปติดตามนะครับพร้อมกับนะพี่ฟุกเลยแล้วกันในสนามนะครับ
ครับ ครับ
ครับผม
ครึ่งหลังสี่สิบห้านาทีจะเป็นยังไงนะครับไปลุยกันเลยครับผม
โอ้โห
โอ้โหแล้วเหรอ
เลี้ยงมาดื้อๆบทจะยิงก็ยิงเลยเนี่ยอ่าเอาอีกแล้ว
ฮะ ไอ
ผ่านมาสามสิบนาทีของครึ่งหลังครับท่านผู้ชม
ครับ
เป็นใครไปไม่ได้นอกจาก
มาชูก้านั่นเอง
มาชูก้าครับ
นะ
อยู่ดีก็เลี้ยงเลี้ยงมาอยู่งั้นหนึ่งไม่มีอะไรยิงเข้าไปทั้งนั้น
นอกกรอบด้วย
โอ้โห
นะครับระยะเวลาระยะประมาณเอ่อยี่สิบสองหลา
โอ้โหเมื่อกี้วัดไปเลยเหรอ
สายตาผมไม่เคยพลาดครับผม
สุดยอดสายตาอย่างกับพญาเหี่ยวซีต้าแม่อีกสิบห้านาทีที่เหลือครับ
โอ้โห ถูกต้องฮะเกมจะเป็นยังไงไปติดตามได้เลยครับ
อย่าลูกที่ห้ามาแล้วเนี่ย
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่กับพ่อเลี้ยงอีทนะฮะสวัสดีอีกรอบครับท่าน
ครับผม
นะฮะ
จบเกมที่เรียบร้อย
โอ้โหใสๆเลย
ถามเรื่องว่าวันนี้เป็นไงฮะทั้งสกอร์ของเราทั้งสกอร์ของทีมคู่แข่งวันนี้เป็นใจเหลือเกิน
ครับ
ครับ
นะฮะ
เชียงใหม่นี่โชคดีเพราะว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยนะครับ
ครับ
พระธาตุดอยสุเทพครูบาเจ้าศรีวิชัย
ครับ
วันนี้ก็เป็นเรื่องประหลาดนะครับ ผู้ที่ติดตามเราหรือนำเราก็
ครับ
เสมอบ้างแพ้บ้าง
ใช่ครับ
นะครับ แล้วเราก็มาชนะนะครับ ก็ถือว่าโชคดีครับโชคดี แต่มันก็ยังอีก สี่แมตช์นะครับ ก็ต้องว่ากันต้องว่ากันอีก
สี่แมตช์
แต่ได้เก็บสามแต้มแรกที่เราหวังไว้แล้วนะจากห้าแมตช์ที่เหลือ
ครับ
ครับ
ใช่
นะฮะเหลืออีกสี่แมตช์อีกสี่แมตช์ที่เหลือเนี่ย
ครับ
เรามีต้องกังวลเพิ่มไหมฮะ
ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับว่า เจอทีมใหญ่ๆเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะไปเยือนก็หนักใจบ้าง นะครับ แต่ ผมคิดว่าตอนนี้กำลังใจเด็กดีมาก
ครับ
ครับ
ๆนะครับ แล้วทุกคนให้คำมั่นสัญญา ว่าจะทำให้เชียงใหม่ เอฟซี ขึ้นชั้นให้ได้ครับ
ครับผมโอเค
นะครับยังไงเดี๋ยวเราต้องติดตามลุ้นอีกสี่แมตช์ที่เหลือ
แน่นอน
นะครับแล้วก็เป็น กำลังใจให้กับพลพรรคพยัคฆ์ล้านนาของเราด้วย
แล้วเราจะขึ้นไทยลีกไปด้วยกัน
ขอบคุณครับ
อ่านะครับยังไงวันนี้ขอบคุณพ่อเลี้ยงด้วยนะ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ โอ้โห
วันนี้ถือว่าแอคได้เลยฮะซิก้า
หล่อสุดๆนะฮะก็มาถึงช่วงท้ายรายการ
อ่า เดี๋ยวก่อน
กับอะไร
เป็นยังไงผลการแข่งขันที่บอกไว้
เชียงใหม่นะฮะชนะ ศรีราชาบ้านบึง สี่ศูนย์ ครับผม
รู้จักหมอหมีภูหรือยัง รู้จักหมอหมีภูหรือยัง
เป็นหมอเลยเหรอ
เออ
นะครับก็วันนี้ผลการแข่งขันนะฮะเป็นที่น่าพอใจนะฮะทั้งสตาฟโค้ชแล้วก็แฟนบอลเองด้วยนะครับวันนี้นะฮะเราสองคนนะฮะก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณผู้สนับสนุนรายการกันก่อนครับ
เออ ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับนะฮะอย่าลืมครับติดตามกับเราได้นะครับในรายการกระตุกหนวดเสือนะฮะแล้วทำไมเราต้องเดินเนี่ย
อืม อ้าวมันเป็น
เท่
เออรายการแอคอะไรไงนี่แอคอะไรไง
อ๋อนะครับฝากติดตามด้วยนะครับเราขึ้นอยู่ด้านหน้านี้แล้วนะฮะยังไงติดตามเราสองคนกันได้นะครับทั้ง
ครับ ฮะ
YouTube แล้วก็รวมไปถึง Facebook กันด้วย
Facebook สแลชกระตุกหนวดเสือนะครับ
ครับนะวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนครับช่วงนี้ฝนตกนะฮะดูแลรักษาสุขภาพตัวคุณเองกันด้วย
อืม ครับ ผมผ้าหนาๆนะครับ
นะครับ <laughs> วันนี้นะครับผมต้องลาไปก่อนนะฮะเราทั้งสองคนนะฮะคงต้องมีภารกิจนะครับไปดูแลตัวเอง
ครับ ใช่
นะ
ดูแลตัวเองได้
อ่าโอเคนะครับยังไงนะฮะฝากดูแลตัวเองกันด้วยนะครับเจอเจอกันใหม่เทปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ทีมเราเนี่ย แท็กติกคือวันนี้ขอให้ได้สกอร์ให้เร็วที่สุด แล้วก็ จะได้คลายความกดดัน แล้วก็สกอร์ที่สองที่สามก็ตามมาครับ ก็เป็นผลครับผม
วันนี้ผู้รักษาประตูเราเหนื่อยมาก
ใช่
วันนี้วันนี้เหนื่อยจริงครับวันนี้
งานหนักมาก
ท่านประธานเคยบอกว่าต้องไม่ต่ำกว่าสี่ลูก
อ่า
แล้วเราก็ทำได้ตามเป้าเกมหน้าเนี่ยเราจะแพ้ไม่ได้นะเราต้องเอาแต้มกลับมาให้ได้
ครับ
อย่างน้อยก็หนึ่งแต้มก็ยังดีนะเพื่อเพื่อเพื่อโอกาส ยังมีอยู่นะ